คนเล่นรูบิกหลายคนน่าจะเคยประสบปัญหานะครับว่าฝึกยังไงเล่นยังไง เวลาก็ไม่ยอมลงสักที ในคลิปนี้ผมเลยจะมาสอน ห้า เทคนิคที่ทำให้คุณฝึกซ้อมแล้วทำเวลาได้ดี จะมีอะไรบ้าง ลองไปดูกันเลย
โอ้
เทคนิคแรกคือ plus two don't count at home หลายๆครั้งที่คุณหยุดเวลาแล้วคุณพบว่าในจอ timer นั้นแสดงเวลาที่ดีมากๆ แต่เมื่อคุณมาดูรูบิกของคุณแล้ว คุณกลับพบว่ามันอยู่ในสภาพที่โดน penalty บวกสองวินาที ทำให้เวลาที่ดูดีของคุณนั้นดูแย่ไปเลย แต่ด้วยเทคนิค plus two don't count at home นั้น จะทำให้เวลาที่ดีของคุณนั้นกลับมาเป็นเวลาที่ดีได้เหมือนเดิม
Yes.
เทคนิคที่สอง คือการกำหนดเป้าหมาย สำหรับเทคนิคนี้นั้น คุณต้องเริ่มจากการหยุดเวลาที่คุณต้องการจะได้ลงไปที่ timer ของคุณก่อน เมื่อคุณได้เวลาที่คุณต้องการแล้ว ก็พร่ำบอกกับตัวเองว่า ฉันจะต้องได้เวลานี้ให้ได้ จากนั้นก็ให้คุณเริ่มทำการ solve ทันที โดยไม่ต้อง reset timer ก่อน และเมื่อคุณกดหยุดเวลา คุณก็จะพบว่าคุณได้เวลาตามที่คุณต้องการแล้วนั่นเอง
เย้ world record
เทคนิคที่สาม ลงมือทำสำคัญกว่าจินตนาการ ในการแข่งขันรูบิกนั้น คุณจะมีเวลาทั้งหมด สิบห้า วินาทีในการสำรวจลูกรูบิกก่อนที่คุณจะทำการเริ่มแก้โจทย์กับรูบิกลูกนั้น ซึ่งใน สิบห้า วินาทีนี้นั้น หลายคนก็จะทำการบิดรูบิกของตัวเองในจินตนาการของตัวเอง เพื่อหาวิธีการเล่นที่ดีที่สุด แต่ทำไมเราต้องปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่จินตนาการด้วยล่ะ ในเมื่อเราสามารถลงมือทำมันจริงได้ เราก็ลงมือบิดมันไปเลย และนั่นจะทำให้คุณได้เวลาที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
Yes.
เทคนิคที่สี่ สำหรับการเล่น Freewest Move เทคนิคสมองกล เทคนิคนี้นั้นให้คุณเข้าไปที่เว็บ rubiks cube solver dot com จากนั้นให้คุณทำการป้อน Scramble ที่คุณเจอลงไปในเว็บไซต์นั้น หลังจากนั้นเว็บไซต์นี้ก็จะทำการคำนวณและหาวิธีการแก้โจทย์มาให้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงคิดเลยแม้แต่น้อย
โอ้สิบเก้า move
เทคนิคที่ห้า สำหรับการเล่นปิดตา เทคนิคการมองด้วยสมองส่วนกลาง สำหรับเทคนิคนี้นั้น ขั้นแรกให้คุณหาผ้าปิดตาที่มีความหลวมเล็กน้อย และเวลาใส่ผ้าปิดตานั้น ให้คุณใส่สูงขึ้นมานิดหน่อย และมีช่องว่างระหว่างดวงตากับร่องจมูก ซึ่งการสวมผ้าปิดตาแบบนี้นั้น จะทำให้สมองส่วนกลางของคุณสามารถปล่อยรังสีคอสโมออกมา ทำให้คุณสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่หลังผ้าปิดตาได้ และนั่นจะทำให้คุณสามารถเล่นรูบิกปิดตาได้ ราวกับคุณเปิดตาอยู่เลยทีเดียว Yes. และนั่นก็คือ ห้า เทคนิคสำหรับการฝึกรูบิกนะครับผม อย่าลืมนำไปฝึกใช้กันนะครับ รับรองว่าคุณจะได้เวลาที่ดีอย่างแน่นอน ดี เอ็น เอฟ อะนะ